สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่อยู่ในงานเปิดตัวของ Speed Garage ของคุณบูธวิบูลย์นันท์ Speed Channel นะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเรา Rocket Sound ได้นำรถ Demo Car นะคะพร้อมทั้งระบบเสียงเนี่ยมาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง Speed Garage เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอดโรงแรมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหรือว่ารักในรถ Big Bike นะคะ ภายในเนี่ยเขาจะมีสถานที่ที่สำหรับนำรถ Big Bike มาจอด ที่จะเปิด aircon รักษาอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศา ทุกๆวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อีกทั้งยังมีบริการสปา ล้าง ขัดรถเอ่อทำความสะอาดรถ แล้วก็ขัดเคลือบสีด้วยค่ะ แต่ว่าในส่วนของบริการเอ่อสปารถเนี่ยไม่ใช่แค่รถบิ๊กไบค์สามารถใช้บริการได้นะคะ รถธรรมดารถเก๋งทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถใช้บริการได้ด้วยเช่นกันค่ะ บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงบ้าง เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมบอลบุญนันท์นะครับ ขอบคุณเฮียพลวัฒน์จาก Rocket Sound นะฮะ ต้องบอกว่าปีนี้ Rocket Sound กับ Speed Garage มีโปรเจกต์ร่วมกัน เรา เพิ่งร่วมกันทำพัฒนาเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์กับ Rocket Sound ก็หวังว่าจากนี้ไปคุณผู้ชมจะได้เห็นผลงานเราเร็วๆนี้นะฮะ ที่ Speed Garage ร่วมกับ Rocket Sound เรากำลังจะทำรถมอเตอร์ไซค์เครื่องเสียงตึ๊บแล้วออกมาแบบครบเครื่อง ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมน้าแมนนะครับก็รู้จักกันดีในขาแรงขาซิ่งกันอยู่แล้วนะฮะตอนนี้อยากจะบอกว่ามีโอกาสดีที่มาร่วมงานปาร์ตี้เขาเรียกว่างาน grand opening ของ Speed Channel Garage ต้องเรียกว่าเป็น Speed Garage นะฮะต้องเรียกว่าสุดยอดจริงรวมถึงที่นี่ก็มีอะไรสุดยอดมากมายต้องบอกอยู่อย่างหนึ่งวันนี้มีโอกาสดีได้พูดคุยและได้รู้เรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะว่า Rocket Sound จะมีโอกาสได้มาติดตั้งเครื่องเสียงในเหล่าบรรดาฮาร์เลย์นะฮะต้องเรียกว่าสุดยอดจริงสุดยอดแค่ไหนมีโอกาสต้องติดตามต้องบอกเลยว่า Rocket Sound มีของดีๆอยู่แล้วฮะของแจ่มๆเพียบดีไม่ดีไม่รู้แต่ผมเป็นสมาชิกหนึ่งในนั้นแน่นอนฮะ ต้องบอกเลยว่าเสียงดีๆลองนึกถึง Rocket Sound ดูฮะสุดยอด
ก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเครื่องเสียงจะไปทำในรถยนต์ แต่ด้วยการที่ได้ร่วมทริปกับพวกพี่ๆนะครับ ในการขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮาร์เลย์หรือว่า กลุ่ม biker ที่ชอบ touring เนี่ยก็เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคใหม่ก็คือ เดี๋ยวนี้ฮาร์เลย์เดวิสันก็มีเครื่องเสียงในรถแล้ว แล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไม่มีความรู้ไง เอ๊ะทำไมเสียงมันมาจากไหนเนี่ยหูแว่วหรือเปล่า หรือว่า หรือว่ามีเจ้ากรรมนายเวรตามมาหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ที่ไหนได้ มอไซค์ฮาร์เลย์คันข้างๆมีเครื่องเสียง แล้ว ผมก็ไม่รู้มันดียังไง ผมว่าเลยก่อกลุ่มกับเขาไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าพอขี่ รวมกลุ่มกับเขาคนที่เปิดเครื่องเสียงแหมมัน ขี่ร้อยกว่ากิโลนะ มีเสียงเพลงดีๆ มันก็ดีเหมือนกัน ผมว่า มันก็ไม่ควรจะ ปิดลับกับเรื่องนี้นะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันสำคัญกับความเหนื่อยล้าความเมื่อยความอะไร มีเสียงเพลงมาช่วยเนี่ย แหม ไม่รู้ว่า biker คิดยังไง แต่ผมชอบ ฟันธงว่าสิ่งนี้เป็นไอเดียที่ ดีมาก perfect
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับบรรยากาศภายในงาน Speed Garage ที่เรา Rocket Sound ได้มาร่วมงานในวันนี้ ต่อไปหากเรามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมใหม่นะคะ
ไล่มาไล่มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
สามสี่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับฝูงกระทิงสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
พี่มีอาร์ตมาแล้ว โอ้โห เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วในรายการเรากับทีมนี้
ครับผม
แล้วฝูงกระทิงฝูงนี้วันนี้มาเยอะมาก
ครับผมลุ้นทุกคันครับ แต่ว่าเก่งเก่งคันไหนนี่จะก็เก่งทุกคันนะ
เก่งทุกคันเลย
เก่งไว้ทุกคันด้วยเหรอคะ
ครับ
หนูถามหน่อยว่าแต่ละคันลงรุ่นอะไรบ้าง ลง
ลงรุ่น ที ดับเบิลยู ครับ
ที ดับเบิลยู รถรุ่นอะไรคะของเรา
เอ่อสตาร์ด้า
สตาร์ด้าเอาอะไรมาแย่งคะแนนเขาคะ
เราประสบการณ์เราค่อนข้างจะ แน่น
อ่า
นะ
มาแล้วอีกคันขอบคุณพี่ค่ะ มาอีกหนึ่งคัน อันนี้ชื่อร้านอะไรคะมาจากร้าน
สนั่นบางครับ
สนั่นบางคันสีส้มใช่ไหม
ใช่
แข่งรุ่นอะไรคะสนั่นบาง
อ่า เอส คิว แอล King ร้อยสี่สิบ ดี บี
อ่า ที อาร์ สี่ ดับเบิลยู Woofer
ที อาร์ สี่ดับเบิลยู มันคืออะไร
เป็น สิบสอง นิ้วคู่หนึ่งครับ
สิบสอง นิ้วหนึ่งคู่
ครับ
รถรุ่นอะไรของเรา
อ่าเป็น Ford Ranger สีแดง ครับ
Ford Ranger สีแดงนะคะ
ครับ
แล้ว ชื่อร้าน
เอ บี Auto Car ครับ
เอ บี Auto Car
ก็รถคันนี้เนี่ยอ่าตอนที่เราจะจัดไอตัวฟังซาวฮะที่เอส
จ้ะ
คิว ที่เนี่ยคันนี้จะเป็นเป็นจูนลักษณะสามทางเลย
อ่า อ๋อ
อ่าก็จะเป็นจูนลักษณะอ่าย่านเสียงเหมือนพวกเล่น เอส คิว
ทำ เอสคิว
ครับ
แต่เปิดประตูฟัง
ใช่
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันมากคันไหนเองคุณบอยออโต้ซาว
ครับผมบอก อ่าครับจากระยองครับผม
จากระยอง
ครับครับ
รถรุ่น
เป็นวีโก้สี่ประตูครับ
วีโก้แข่งรุ่น
เป็นตัวรุ่นคิงร้อยสี่สิบ
คิงร้อยสี่สิบ
ครับ
Sound Never Die Car Audio
ซาว Never Die
ครับผม
เพลงไม่มีวันตายร้านนี้
<laughs> รุ่น อี เอส พี แอล Pick Up Unlimited
อ่าเอาอะไรมาสู้เขา
อ่า ลำโพง Taurus ครับ
อ่า
อ่า
อ่าเป็นไงล่ะ
มันเจ๋งตรงนี้
แน่นอน
คุณผู้ชมค่ะนี่คือความสนุกสนานและความอบอุ่นของทีม Taurus ทีมนอกเหนือจากผลของการแข่งขันสิ่งที่แบบแป้งอยากให้คุณสัมผัสคือความเป็น family เดียวกัน
ใช่
ความรักความเชื่อมั่นและความสามัคคีเดียวกันกว่าเขาจะได้รถแต่ละคัน
ครับผม
แล้วทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ใช่รถใครรถมัน แต่เป็นรถที่ทุกคนช่วยกันน่ะ
น่าจับตามอง ใช่ครับ
เออ มันคือรถที่ทุกคนช่วยกันแล้วแต่ละคนที่ยืนอยู่คือมาจากต่างร้านค้าถูกต้องไหมคะ
ครับ
ต่างที่แต่ว่าเวลาที่เขารวมทีมอ่ะมันคือกลุ่มเดียวกัน
ครับผม
แล้วเขาช่วยกัน แล้วนี่คือน้ำใจของคนในวงการเครื่องเสียงรถยนต์กับ Taurus ทีมเป็นกำลังใจให้เขาด้ว
ขอบคุณมากคร
ย ขอบคุณคัรับ
บ
คุณผู้ชมคะก่อนอื่นนะคะ ที่เขาจะแข่งกันเนี่ยเขาก็จะต้องมีการกรรมการเขาก็จะเรียกนักแข่งทุกคนเนี่ยมาบีบกติกามาพูดคุยมาชุมนุมกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ถ้ามองเห็นจากประสบการณ์น่าจะเป็นไมค์ อาร์ ที เอ ตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีคือดูกราฟเสียงเลยอะคุณผู้ชมผ่านคอมพิวเตอร์เห็นปะ แล้วก็รถก็จะจอดอยู่อย่างเงี้ยนอกจากเสียงดัง ก็จะต้องมีรายละเอียดเสียงที่ครบถ้วนในระยะที่กรรมการกำหนดด้วยค่ะ เราไปดูอีกทีมหนึ่งกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าพี่สารภาพเลยว่าพี่รู้จักทีมนี้จากแม่เล็กพี่ขี้หนูที่แบบ
ที่เต้นเมื่อ
จากคนเดียว
ที่เต้นเมื่อกี้ใช่ไหม
คนเดียวที่เล็กเล็กคนเดียวแล้วเราก็ตามเธอมาดิฉันบอกเลยว่าฉันไม่ได้ตามอะไรมาเลยได้จากทีมนี้สวัสดีตุ้มตา
เห็นแล้วล่ะ แล้วเราก็ตามเธอมา ตามมา สวัสดีค่ะ
ม รวมทีมอะไรกันยังไงคะ
คือมาจากกลุ่มที่ชอบนะครับ แล้วก็ร้านเครื่องเสียงที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่มาก แต่ขอเป็นใจรักในกลุ่มของเรานะฮะ
คือหลายๆร้านมารวมกันเหรอคะไม่ใช่ร้านเดียวไหน
ใช่ครับ อ่า
อันนี้คือเจ้าของร้านติดตั้งเครื่องเสียง หนูมาจากร้านไหน
มาจากลำปาง ค่ะอ๋ออันนี้หนูมาจากตัวแทนของลำปางค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านว่าลำปางหรือมาจากจังหวัด
จากจากร้าน A ครับ
ร้าน
ลำปาง
A Cardio ครับ
เอค่ะ เอคาร์ดิโอ
เอคาวดิโอเจ้าตัวไม่มาส่งเธอมา
ใช่ค่ะ
พอดีเจ้าตัวออกไปข้างนอก
ติดธุระนิดนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาค่ะ
อ๋อ คุ้มคุ้ม
นี่คือคนที่เราตามมานั่นเอง
ใช่คือหนูไม่ได้ตามพี่มาเลยหนูตามนางมา โอ้
ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วตายแล้วมา ฮอตสุดของตุ้มฮอตจริงฮอตจริงคือไซส์อาจจะมินิแต่พลังแม่งใหญ่มากอย่างกระซับสิบห้านิ้วแม่คุณเอ้ยแล้วอย่างนี้ค่ะ คือหลายหลายร้านมารวมกันแบบนี้แล้วสินค้าล่ะคะจำกัดแบรนด์ไหมว่าจะต้องเป็นแบรนด์ไหนที่จะมาร่วมกันแข่งกับเป็นทีมเราได้
จำกัด อ่า จริงๆแล้วเราไม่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 จำกัดอยู่แล้ว คือเรามาหนึ่งคือมาประสบการณ์อย่างอย่างนี้ครับ
จ้ะ
อย่างท่านผู้ใหญ่สุดอย่างอ่า
ไหนเอ่ยไหนเชิญทางนี้เลยค่ะมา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 เออเออ
เนี่ยครับป๋าทุ่งฝนนะ ป๋าทุ่งฝนนี่คือ
ยังไงยังไง
เจ้าของอู่แต่ใจรักที่ที่ใจวัยรุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ
สุดๆแล้ว
คือตอนนี้เครื่องเสียง บ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าจะซบเซาลงไปมาก
ใช่
ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันคนละเล็กคนละน้อยเธอบ้างฉันบ้างอาศัยซึ่งกันและกันผมว่าวงการเครื่องเสียงอยู่ได้แน่นอนครับ
เออ เออ สุดยอดคุณผู้ชมค่ะนั่นแหละคำสรุปและคำแทนใจของป้าแป้งขอบคุณที่มีทีมนี้ปรบมือให้กับตูมตามค่ะขอบคุณพี่พี่
เอ๊ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจ๋งมากหนูชอบอันนี้เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกในหัวใจ คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศด้านหลังของป้าแป้งนะคะก็จะเป็นบรรยากาศงานแข่งซึ่งที่เนี่ยเขาจะสามารถให้นักแข่งเลือกได้ว่านักแข่งอ่ะจะให้กรรมการฟังที่ระยะกี่เมตรมันจะมีตั้งแต่ห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรเขาก็จะวัดเลยคุณมีสิทธิ์เลือกแล้วกรรมการก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นสิ่งที่เขาฟังกันค่ะนอกจากเสียงดังแล้วคุณจะต้องได้รายละเอียดของเสียงที่ครบด้วยแล้วถ้าเห็นจากด้านหลังของป้าแป้งเขาก็จะมีไมค์ อาร์ ที เอ มาตั้งเพื่อวัดเลยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ความน่ารักของงานแข่งที่เป็น อี เอส คิว แอล แบบนี้คือ เขาจะมีคะแนน present เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเปิดเพลงแล้วคุณก็จะต้องมีโชว์มาด้วยเราก็เลยได้เห็นบรรยากาศของงานแข่งขันที่มีสีสันแล้วก็เรียก eye line คนดูได้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ